มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับสุผู้สุคนครับ
ซื้อเลขสิบหก เอามาเลยใช้
ทักทายพี่ทักทายน้องตอนแลงๆครับ
ดูสิหู ใช่แล้ว
มองเห็นกันบ่พี่น้อง มาเด้อกินข้าวแลงนำกันครับ
แล้วมันดัง
นี่มามากินข้าวแลงนำกันครับ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันครับ สุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็เมนู
ข้าวแลงนำกันครับ
นี่ครับ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งป่นปลา
เขาโอ้
ป่น
ทูครับ
ใช่วะ
ทอดจิ้งหรีดครับพี่น้อง
อืม ปลาทู
แซ่บๆนำกันครับพี่น้องสุผู้สุคน
คือถึงเอาปลาเอาผักมาบังเจ้าของหยัง
ไผบ่ทันได้กินข้าวก็มาเด้อพี่น้อง
มาแรกนี่
บรรยากาศตอนแลงๆคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้
อ่ามามาพี่น้องมาเด้อ
กินข้าวกินน้ำคือเก่าครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อสุผู้สุคนครับ
มันก็ดีพอ
เฮ้
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ แลงนี้ครับ
บ่วงไอ้ยูทูบเบอร์ตัวนี้
นี่ตำบักหุ่งมีหน่อไม้นำพี่น้อง
เนาะ
ผักกับผักแกล้มเต็มกะละมังครับพี่น้อง
ใส่ก็ใส่ใจ
แซ่บๆนำกันครับสุผู้สุคนครับ ทางไกลทางไกลทางต่างประเทศในประเทศครับพี่น้อง
มามามา บรรยากาศกินข้าวแลงพี่น้อง
โอ้ยูทูบเบอร์เพิ่นก็สิถ่ายทำเด้อบาดนี้พี่น้อง
ได้แล้วบ่
ตั้งยังไกลพักพิงผีเออ
ก่อนสิกินเพิ่นก็สิถ่ายทำก่อน
อืม
เบื้องหลังเบื้องหลังพี่น้องมาเด้อ
มันเลย
เบื้องหลังความสำเร็จครับพี่น้อง
ทีนี้
ก็คือการกินข้าวนะครับถ้ากินข้าวก็สิบ่
โอเคนะ โอเคเอา
ก็สิเมื่อยสิม้อยคือเก่า
ตรงนั้น สวัสดีครับ
มาพี่น้องมาเด้อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มากินข้าวนำกันครับสุผู้สุคนครับ
เขาแรงกันครับวันนี้นำเสนอเมนูซุปกับผู้ชมครับ
อืม มามาพี่น้องเดี๋ยวยกขึ้นมาแล้วครับยูทูบเบอร์ตำบักหุ่งกับหน่อไม้ครับพี่น้องนี่จานนี่
ส้มตำครับ อาหารอีสานบ้านเราขาดไม่ได้ครับ
เทศบ่
อืม เบิ่งต่อไปเพิ่นสิยกจานหยังนี่
แล้วก็ แรงครับผม
ขัวจิ้งหรีดครับพี่น้องขัวจิ้งหรีดแซ่บๆทอดปลาทูครับทอดปลาทะเล
ทอดทู ไม่ยกตามมือนะ
นี่
อันนี้ก็
อืมต่อไปก็ป่นปลาทูครับพี่น้อง
คนแห่งปลาทูครับพี่น้อง กับผัก
นี่ มากิน
นี่ครับ
นำกันพี่น้องนี่ผักถาดใหญ่ๆนี่ครับ
อ๋อหลายๆมะเขือ ผักสลัดโอ้โชว์แน่โชว์แน่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อสุผู้สุคน
สลัดกรอบสลัดกรอบ
มาเด้อพี่น้องส้มตำกันครับ
ครับมากินนำกันครับพี่น้อง
โอ้สั้นแล้วสั้นแล้ว
แซ่บๆครับนี่ มาเด้อมาเด้อครับผมนี่
เดี๋ยวเด้อ
แซ่บๆครับพุ่น
กินกวนแบบ
ยูทูบเบอร์เพิ่นกินเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผู้ใดทันได้กินข้าวแลงมาครับมากินพร้อมกันหาข้า
แซ่บ
มาเด้อน้องคน
วหาปลามากินพร้อมกันพี่น้อง
เขา
แซ่บๆนำกันครับ
เนื้อแซ่บ
อืม
เนี่ยเลยครับ
อืม
บรรยากาศตอนแลงๆกินข้าวนำกันครับพี่น้องกินหลายๆคนจั่งแซ่บพี่น้องมาเด้อสุผู้สุคนครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มันคือมันเลยวะ
นี่
อืม
บักเขือกัดบักเขือใส่ไปนำครับพี่น้องแซ่บนำกันครับสุ
อิหยังอะ
มันคือมา
ผู้สุคนครับ
เป็นหยังอะ
นี่ป่นปลาทูมื้อนี้แซ่บเด้อครับตำเองกับมือพี่น้อง แซ่บๆนี่
ขึ้นบ่
อืม ป่นปลาทูมากัดบักเขือใจใส่แซ่บๆครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ
เบือนก่อนเลยพี่น้อง มาเด้อ
ขอบคุณทุกคนเด้อครับที่เข้ามาติดตามรับชม
ผมทอดแม่ทอดกระทู้ถึงแม่มาแล้ว
คลิป กินข้าวแลงครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสุผู้สุคนครับแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ครับ
กลัวแล้ว ไปเลยครับผม
ขอบคุณทุกการติดตามทุกการสนับสนุนครับขอบคุณทุกคนเด้อครับพี่น้องสุผู้สุคนสวัสดีครับ
นี่ครับพี่น้อง แซ่บเลยครับผม มาเด้อมาเด้อ
ไปแล้วครับพี่น้อง
มียังนะครอบครัวเนี่ย